ตี 2 แล้วครับพี่น้องครับ หลังจากเมื่อคืนที่เจอลมและพายุครับ เฮาทำการแสดงบ่ได้ครับ ตี 2 ตอนนี้เฮาต้องทำการรื้อเวที เพื่อสิไปทำการแสดงต่อที่จังหวัดเลยพี่น้องครับ นี่แหละครับชีวิตหมอลำเฮา สู้ๆ สุผู้สุคน ทีมงานคนเหล็กครับ ทีมงานลูกๆ คอนวอย พร้อมลุยครับพี่น้อง ตี 2 แล้ว ทุกคนฟื้นขึ้นมาแล้วครับ ตอนนี้เวลาตี 4 เฮาม้างเวทีตั้งแต่ตี 2 ครับพี่น้อง เนื่องจากว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกหนัก พายุถล่มครับ เฮาบ่สามารถทำการแสดงได้ครับพี่น้อง จะไปทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดเลยครับพี่น้อง ก็เลยต้องพาลูกๆ นะครับ รื้อเวทีตั้งแต่ตี 2 ครับ สิรื้อก่อนหน้านั้นก็บ่ได้ครับ เพราะว่าทั้งฟ้าทั้งฝนครับพี่น้อง นี่คือชีวิตหมอลำเฮาครับ มาเบิ่งทางพี้นะครับ ด้านหลังเวที พลังอยู่ ครับ เด้อพี่น้อง ชีวิตหมอลำเฮา ไปอย่างเดียวครับ ใจบ่ฮักอีหลีอยู่บ่ได้ครับ ทีมงานลูกๆ ผมนะครับ เบิ่งกันเลย แบกตู้ครับ แบกตู้ พี่น้อง ใจฮักขนาดนี้ครับ ถ้าใจบ่ฮักนี่อยู่บ่ได้ครับ อยู่บ่ได้เด็ดขาด ขึ้นไปครับพ่อพัง เครื่องรถติดกับพ้องกัน ขึ้นแล้วแม่นบ่ครับ
เรียบร้อย เรียบร้อย
ได้เลย เอา ไปกันต่อครับพี่น้องครับ ตอนนี้ตี 4 นะครับ ดีแต่นะ อยู่หน้าเวทีเขาเป็นลานปูนครับพี่น้อง ไคแหน่อยู่ เมื่อคืนนี่เล่นบ่ได้ครับ เล่นบ่ได้ แต่ว่าในความเป็นศิลปินเฮาก็ต้องเฮ็ดงานต่อครับพี่น้อง อยากเล่นต่ออยู่ครับ แต่ว่ามันเล่นบ่ได้ครับพี่น้อง ทั้งฟ้าทั้งฝนนะครับ มื้อนี้ก็สิเดินทาง 350 กิโลนะครับ เพื่อที่จะไปจังหวัดเลยครับพี่น้องนะครับ ทั้งฝนตกค่ำ ทั้งหลังเวทีก็รถขึ้นบ่ได้นะครับ เพิ่นสิดึงกันขึ้นนะครับพี่น้อง นะ เบิ่งครับพี่น้อง เละตุ้มเป๊ะ ข้างหลังเวทีก็ได้ ทีมงานผมครับ ลูกๆ ของผม สู้กันเต็มที่ครับพี่น้อง ครับ หลังเวทีครับพี่น้อง เบิ่งสิก็คือยังมันปกตินะครับพี่น้อง แต่ว่าของแท้นี่หล่มนะครับ เป็นขี้ตมนะครับ เป็นขี้ตมแล้วมันหล่ม เอา สู้กันต่อไปครับ ทีมงานเฮา ตี 4 ครึ่งครับพี่น้อง เบิ่งว่าเฮาสิแล้วจักโมง 350 กิโล นี่เป็นกุฏิเจ้าอาวาสครับ ที่ลูกหลานได้ขอพักพิงเพิ่นนะครับ หมอลำก็ได้อยู่หม่องนี้แหละครับพี่น้อง นี่ก็เป็นทีมงานของรถบัสเฮาครับ ดูนะครับ ออกทางไหนอยู่ เบิ่งจักหน่อย รถบัสเฮาสิออกได้บ่เนี่ยพ่อผัง
ได้ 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 บ่ลงหมด มันมีแต่หิน
แม่นบ่
เนี่ย ร่องน้ำไหลที่เราคุยได้ครับ มีแต่หินเลย
หม่องรถบัสอยู่ครับพี่น้อง ตอนนี้ตี 4 กว่าแล้วครับ อ่ะ ลุ้นว่ารถบัสออก จะติดเด้อ โอเค อ่ะ ครับ นี่คือชีวิตหมอลำเฮานะครับ ครับพี่น้อง ขอแรงใจจากพี่น้องนะครับ มื้อนี้จะไปทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดเลยครับพี่น้อง 350 กิโล นับตั้งแต่จากหม่องนี้เป็นต้นไปครับ ภาวนานะครับ ให้ฝนฟ้าบ่ให้ตกนะครับพี่น้อง เมืองเลยบ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ เฮาก็สิสู้กันต่อไปครับ ตอนนี้ตี 4 ครับ อีกครึ่งชั่วโมง ตี 4 ครึ่ง ถ้าม้างเวทีได้แล้วประมาณ ต้องใช้คำว่า น่าสิเหลืออีกประมาณ 40 เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็สิแล้วแล้ว ขอกำลังแรงใจสู่ผู้สู่คนครับ หมอลำคำผุนร่วมมิตร เต้ยโสตาย บ่มีท้อครับพี่น้อง ครับ ลาพี่น้องไปซะก่อน ฝากกดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดสุอย่างสุแนวเลยครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ